มาดูกีตาร์ตัวนี้กันบ้างนะครับ ทาคา ตัวนี้เป็นเจ้าคุณปู่แล้วนะครับ กีตาร์ 40 ปีครับ เดี๋ยวตัวนี้จะมา service เรื่องซ่อม bridge แตกนะครับ ซ่อม bridge แตกแล้วขัด fret ครับ fret ยังใช้ได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ขัดทำความสะอาด เดี๋ยวอาจจะต้องเช็คตัว radius มันด้วยนะครับทำ cloud top cloud เขาอาจจะทำการรูดหน้าสักทีหนึ่งแล้วก็ทำการขัดทำความสะอาดนะครับ binding ครับ binding ข้าง ขอบตัวนี้คือ binding นะครับ ตรงนี้นิดหน่อยเดี๋ยวทำการซ่อมนะครับ แล้วก็จะมีของ bracing ก็คือไม้ค้ำโครงหลุดไป 2 นะครับ เดี๋ยวจัดการให้ใหม่ แล้วก็ทำการ set up ให้ดีนะครับ เปลี่ยนสาย สายทางพี่เจ้าของให้มาเป็น Elixir นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สายเคลือบนะครับที่ติดมา ตัวนี้จะเป็นสายปกติ เดี๋ยวเราก็เซตเป็นสายเคลือบก็กีตาร์ก็เล่นได้ดีสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้น cam อัด cam ไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของพวกไม้แตกพวก